เล่าหุ้น ASW บริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ สวัสดีครับ พบกับ สองหมอขอลงทุนอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเล่าหุ้นที่ชื่อว่า ASW บริษัท Asset Wise จำกัดมหาชน หุ้น ASW ทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไร เขาประกอบธุรกิจโดยการเป็น Holding Company ก็คือการถือหุ้นในบริษัทอื่น กลุ่มบริษัทเนี่ยมีธุรกิจหลักก็คือธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อขาย ทั้งอสังหาริมทรัพย์เพื่อที่อยู่อาศัยแบบแนวสูง ได้แก่โครงการคอนโดมิเนียมแบบ Low Rise และ High Rise และอสังหาริมทรัพย์เพื่อที่อยู่อาศัยแนวราบได้แก่บ้านเดี่ยว ทาวน์โฮม และโฮมออฟฟิศ โดยกลุ่มบริษัทเนี่ยยังประกอบธุรกิจบริการที่เกี่ยวเนื่องกับธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อที่อยู่อาศัย ได้แก่ธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อให้เช่า ธุรกิจรับฝากขายฝากเช่าอสังหาริมทรัพย์ และธุรกิจตัวกลางในการรับชำระเงินจากลูกค้าต่างประเทศ นอกจากนี้นะครับ บริษัทยังประกอบธุรกิจอื่นๆ ได้แก่ ธุรกิจด้านสินทรัพย์ดิจิทัลและเทคโนโลยี ธุรกิจสุขภาพและความงาม และธุรกิจในการจัดงานกิจกรรมต่างๆ ด้านความบันเทิงอย่างครบวงจร เป็นการตอบสนองความต้องการและรองรับไลฟ์สไตล์ได้หลากหลายกลุ่มลูกค้า ภายใต้แนวความคิดความสุขที่ออกแบบได้เพื่อคุณ We Build Happiness การรับฟังคนอยู่ให้มากที่สุด คือหัวใจสำคัญที่บริษัทเขาตั้งเป้าไว้นะครับ วิสัยทัศน์ก็คือเขาจะเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำของประเทศไทย เดี๋ยวเรามาเล่าถึงลักษณะของผลิตภัณฑ์และก็ธุรกิจของเขากันดีกว่านะครับ ธุรกิจของเขาก็คือธุรกิจแรกคือเป็นธุรกิจพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์เพื่อขาย โดยแบ่งเป็นโครงการอาคารชุดที่พักอาศัยประเภทคอนโดมิเนียม ซึ่งกลุ่มบริษัทเนี่ยเขาพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์ประเภทคอนโดมิเนียมทั้งแบบ high-rise และ low-rise high-rise คืออะไรนะครับ high-rise ก็คือคอนโดที่มีความสูง ยี่สิบ ชั้นขึ้นไป สำหรับคนที่ชอบอยู่ชั้นสูงๆ ก็จะได้รับวิวที่มีความงดงาม สามารถเห็นวิวในมุมกว้างได้นะครับ ส่วนคอนโด low-rise ก็คือคอนโดที่มีความสูงไม่เกิน เก้า ชั้น และด้วยการที่มีจำนวนชั้นน้อยๆเนี่ยทำให้โครงการสามารถออกแบบและสร้างหลายๆอาคารไว้ในบริเวณเดียวกันได้ แต่ข้อเสียก็คืออาจจะทำให้วิวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาจจะเป็นบรรยากาศชุมชน เห็นสภาพแวดล้อมของรอบๆมากกว่าจะไม่เห็นวิวมุมสูง ก็จะให้ความรู้สึกต่างจาก high-rise พอสมควร แล้วก็มักจะอยู่ตามซอยตามอะไรมากกว่าจะไม่ค่อยติดถนนใหญ่หรือว่าติดพวกรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะครับ โดยโครงการอาคารชุดที่พักอาศัยประเภทคอนโดมิเนียมเนี่ยจะอยู่ภายใต้ หก แบรนด์ของเขาดังนี้นะครับ หนึ่ง ก็คือ Asmode เป็นโครงการคอนโดมิเนียมแบบ low-rise ที่เน้นการออกแบบที่ให้บรรยากาศเหมือนรีสอร์ทและก็ใกล้ชิดกับธรรมชาติ กลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเขาก็คือกลุ่มลูกค้าวัยทำงานที่มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบสามถึงสามสิบห้า ปี มีรายได้ระดับปานกลางประมาณ สองหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทต่อเดือน ตัวที่สองก็คือ Modis เป็นโครงการคอนโดมิเนียมเน้นการตกแต่งสไตล์โมเดิร์นผสมผสานกับความหรูหราได้อย่างลงตัว มีเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ทำให้การใช้ชีวิตสะดวกสบายมากขึ้น กลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเขาก็คือกลุ่มลูกค้าวัยทำงานอายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า ปี ที่มีรายได้ระดับกลางบนประมาณ สามหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งแสน บาทต่อเดือน สาม ก็คือแบรนด์เคปเป็นโครงการคอนโดมิเนียมแบบ low-rise เช่นกันนะครับ เน้นทำเลใกล้สถานศึกษาและมหาวิทยาลัยชั้นนำ โดยจะมีพื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่ และฟังก์ชันการใช้งานหลากหลาย เพื่อรองรับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ เช่นพวกห้อง e-sport Co-working Space และห้องสำหรับทำเวิร์กช็อป เพื่อนๆลองไปหาดูคลิปที่เขาเปิดให้ดูเกี่ยวกับคอนโดแนวนี้ก็คือมันจะมีห้องต่างๆ ซึ่งน่าจะถูกใจคนรุ่นใหม่ พวกน้องๆนักศึกษาหรือว่ากลุ่มวัยที่เพิ่งจบมานะครับ โดยลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของเขาก็คือส่วนใหญ่จะเป็นผู้ปกครองนักศึกษามหาวิทยาลัย และลูกค้ากลุ่มวัยทำงานในช่วงอายุ ยี่สิบแปดถึงสี่สิบห้า ปี ที่มีรายได้ระดับปานกลางประมาณ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทต่อเดือน และกลุ่มนักลงทุนที่มีรายได้มากกว่า หนึ่งแสน บาทต่อเดือน โครงการต่อมาคือภายใต้แบรนด์วินนะครับ เป็นโครงการคอนโดมิเนียมแบบ low-rise อันนี้ก็คือเน้นการใช้ชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เป็นพื้นที่สีเขียวในย่านใจกลางเมืองกรุง โดยกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเขาคือกลุ่มลูกค้าวัยทำงานเช่นกันอายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า ปี ที่มีรายได้ระดับประมาณกลางๆ โดยมีรายได้ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทต่อเดือน แบรนด์ที่ห้าคือแบรนด์บราวน์นะครับ เป็นโครงการคอนโดมิเนียมแบบ low-rise เช่นกัน แต่จะมีความพิเศษในการออกแบบและตกแต่งสถาปัตยกรรมแบบฝรั่งเศสนะครับ ก็คือเป็นแนวประเทศฝรั่งเศสเลย โดยเขาจะเน้นโทนสีน้ำตาลทองเป็นหลัก ให้ดูบรรยากาศมีความหรูหราและก็อบอุ่น กลุ่มลูกค้าของเขาก็จะเป็นกลุ่มวัยทำงานช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า ปี ที่มีรายได้ระดับกลางๆประมาณ สองหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ โครงการต่อมาคือ Ivory อันนี้เป็นโครงการคอนโดมิเนียมแบบ low-rise เช่นกัน จะตกแต่งตามสไตล์อังกฤษด้วยลวดลายของงานหินกับผิวโทนสีทองและสีขาวไข่มุก ซึ่งกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเขาก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าวัยทำงาน สามสิบถึงห้าสิบห้า ปี ที่มีรายได้ระดับปานกลางประมาณ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทต่อเดือน โครงการต่อมานะครับ ก็จะเป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์แนวราบ อันนี้ออกมาจาก หก แบรนด์ อสังหาริมทรัพย์แนวราบเนี่ยเขาจะอยู่เป็นทั้งบ้านเดี่ยวและทาวน์โฮม ภายใต้ สาม แบรนด์หลักๆ ก็คือ หนึ่ง The Hour ก็คือเป็นโครงการบ้านเดี่ยวสูงระดับ Super Luxury บนทำเลย่านโยธินพัฒนา จะใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนนะครับ สอง คือแกรมนะครับ เป็นโครงการทาวน์โฮม สามจุดห้า ชั้น ตกแต่งสไตล์หรูหราเช่นเดียวกันครับ โดยมีความโดดเด่นคือเพดานสูงถึง ห้าจุดสอง เมตร ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของเขาคือกลุ่มลูกค้าวัยทำงานระดับผู้บริหาร อายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า ปี มีรายได้ครอบครัวมากกว่า สองแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือน หรือเป็นเจ้าของธุรกิจอายุ สามสิบ ปีขึ้นไป ที่มีรายได้หมุนเวียน สิบ ล้านบาทต่อปี โดยเขาจะมีชั้นลอยนะครับที่เปิดกว้างแล้วก็มีการออกแบบให้ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากยิ่งขึ้น และ สาม นะครับ เอสตา นะครับ เป็นโครงการบ้านเดี่ยวบ้านแฝด สองชั้น ดีไซน์ใหม่ เน้นความอบอุ่นเรียบง่ายแบบแนวสแกนดิเนเวียนะครับ พร้อมพื้นที่ส่วนกลางที่ช่วยอำนวยความสะดวกที่เป็นพวกคลับเฮาส์ สวนขนาดใหญ่ มีฟังก์ชันครบครันด้วยพื้นที่ส่วนกลางเกือบ สอง ไร่เลยครับ ในส่วนธุรกิจหลักอันที่สองของเขานะครับ ก็จะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อให้เช่า เช่น ให้เช่าพื้นที่อาคารสำนักงานขาย ให้เช่าพื้นที่ภายใน Community Mall นะครับ โดยเขามี Community Mall ที่เปิดดำเนินการแล้ว สอง แห่ง ก็คือ Minky Mall ที่ตั้งอยู่หน้าโครงการ Cape Town แล้วก็ Minky Mall Market ที่ตั้งอยู่ใกล้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ นอกจากนี้ก็จะมีธุรกิจต่อมาคือเป็นธุรกิจรับฝากขาย ฝากเช่าอสังหาริมทรัพย์ โดยบริษัท Asset A Plus จำกัด เขาก็ให้บริการรับฝากขายและฝากเช่าสำหรับทุกโครงการอสังหาริมทรัพย์ของกลุ่มบริษัท ผ่านทั้งทางเว็บไซต์ แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าของกลุ่มบริษัทที่ต้องการขายหรือปล่อยเช่าห้องชุดคอนโดมิเนียม บ้านเดี่ยว ทาวน์โฮม รวมไปถึงโฮมออฟฟิศอีกด้วย มีความสะดวกต่อบุคคลภายนอกในการค้นหาได้ทุกโครงการเลยนะครับ ภายในที่เดียว แล้วก็จะมีการคิดค่าธรรมเนียม แล้วก็ค่าดำเนินการจากธุรกิจการฝากขายฝากเช่าด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีธุรกิจอื่นๆนะครับ ธุรกิจหลักอื่นที่เขาไปลงทุนก็จะเป็นธุรกิจตัวกลางในการรับชำระเงินจากลูกค้าต่างประเทศ ธุรกิจศึกษาและลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลและเทคโนโลยีนะครับ ธุรกิจในการจัดงานกิจกรรมด้านความบันเทิงต่างๆ อย่างครบวงจรครับ เอาละครับ เรารู้จักเกี่ยวกับลักษณะธุรกิจของเขาแล้ว ก่อนที่จะมาฟังกลยุทธ์ของเขา ผมต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้ไม่ได้ชี้นำหรือแนะนำการลงทุนใดๆทั้งสิ้น เป็นการเล่าหุ้นแบบเพื่อนให้เพื่อนฟังเท่านั้นเองครับ ในส่วนด้านกลยุทธ์ของบริษัทนะครับ บริษัทเขาจะมุ่งเน้นการสร้างและส่งเสริมความแข็งแกร่งของแบรนด์เขา โดยปัจจุบันเนี่ยกลุ่มบริษัทได้พัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์ ภายใต้เก้าแบรนด์หลักที่ผมได้พูดไปแล้วนะครับ ซึ่งมีการออกแบบที่แตกต่างกันไปตามไลฟ์สไตล์ของลูกค้า โดยเขาให้ความสำคัญกับความต้องการของผู้อยู่อาศัยเป็นอันดับแรก โดยเน้นให้มีพื้นที่ส่วนกลาง มีสิ่งอำนวยความสะดวก รองรับไลฟ์สไตล์ได้หลากหลาย โดยกลุ่มบริษัทก็ได้มีการจัดพื้นที่อย่างเต็มที่เพื่อรองรับกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำทั้งชั้นล่างซึ่งมีความยาว ร้อย เมตร และชั้นดาดฟ้าของอาคารที่เป็น Co-working Space มีห้อง Meeting Room และก็ห้อง e-sport ห้องสมุดต่างๆ ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากจากกลุ่มเป้าหมายที่เป็นนักศึกษานะครับ นอกจากนี้เขาก็ยังได้มีการติดตั้ง อี วี Charger นะครับ เป็นการรองรับการใช้รถยนต์ไฟฟ้า มีการจัด Health Station ซึ่งเป็นจุดตรวจสุขภาพเบื้องต้นให้แก่ลูกค้า ซึ่งปัจจัยที่กล่าวมาเนี่ยทำให้โครงการของกลุ่มบริษัทเนี่ยเป็นที่น่าสนใจและก็ขายได้ในระยะเวลาอันสั้นนะครับ นอกจากนี้นะครับกลุ่มบริษัทเขาได้มีการดำเนินงานธุรกิจอื่นๆ ที่หลากหลายในโครงการไม่ว่าจะเป็น Community Mall จำนวน สี่ แห่ง ภายใต้ชื่อ Mingle Mall ซึ่งกลุ่มบริษัทเนี่ยเป็นผู้บริหารเองนะครับ นอกจากนี้เขาก็ได้มีการขยายธุรกิจในรูปแบบของการทำกิจการร่วมค้า การซื้อกิจการหรือโครงการอสังหาริมทรัพย์ และร่วมมือกับธุรกิจอื่นๆ เพื่อเสริมสร้างศักยภาพการเติบโตให้กับบริษัท พร้อมทั้งเพิ่มโอกาสในการพัฒนาและแลกเปลี่ยนองค์ความรู้กับบริษัทที่มาร่วมลงทุน ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ อย่างเช่นเขามีการร่วมทุนกับบริษัทต่างชาติชั้นนำของญี่ปุ่นก็คือบริษัททาคาระเล ซึ่งเป็นบริษัทที่พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำในญี่ปุ่น มีการพัฒนาโครงการจำนวน สอง โครงการร่วมกันก็คือโครงการ แอสโมส บางนา และก็โครงการ เคฟซีส เกษตรนะครับ นอกจากนี้เขาก็ได้เพิ่มโอกาสในการเติบโตทางธุรกิจที่หลากหลาย นอกเหนือจากธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ โดยเขาได้เข้าไปศึกษาและลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัล และเทคโนโลยี เพื่อให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนไปของเทคโนโลยี นอกจากนี้ก็ยังมีดำเนินธุรกิจในด้านของธุรกิจสุขภาพ ซึ่งเป็นเมกะเทรนด์ที่ค่อนข้างเติบโตได้สูงทั้งในและต่างประเทศ มีการเข้าไปซื้อหุ้นบริษัท แซป World Entertainment จำกัด ซึ่งดำเนินเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์และ entertain ครบวงจร เป็นผู้นำด้านการจัดคอนเสิร์ต festival อีเวนต์ เป็นการขยายสู่ธุรกิจไลฟ์สไตล์โดยสร้างความบันเทิงผ่านดนตรีอย่างเต็มรูปแบบ เอาละครับ เราเข้าใจลักษณะธุรกิจกลยุทธ์ของเขาแล้ว เรามาพูดถึงความเสี่ยงในการประกอบธุรกิจของบริษัทกันดีกว่า แน่นอนว่าความเสี่ยงแรกคือการแข่งขันสูงในธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ เนื่องจากมีผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมนี้จำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นรายใหญ่รายเล็ก อีกทั้งนะครับ พื้นที่บริเวณใกล้เคียงระบบขนส่งมวลชน ระบบรางเนี่ยมันมีจำกัดก็คือที่มันมีจำกัด โดยเฉพาะเส้นทางที่มีผู้ใช้บริการจำนวนมาก ทำให้ราคาที่ดินบริเวณดังกล่าวเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นตามความต้องการที่เพิ่มมากขึ้น กลุ่มบริษัทเขาก็ได้กำหนดกลยุทธ์แบบเชิงรุกในการดำเนินธุรกิจเหมือนกันนะครับ เขาพยายามหาทำเลที่ตั้งเพื่อเปิดโครงการใหม่ที่มีศักยภาพในราคาที่ต้นทุนไม่สูงนัก และก็พัฒนาโครงการแนวราบและคอนโดมิเนียมให้มีความหลากหลาย ให้มีฟังก์ชัน มีความโดดเด่น มีความทันสมัยเพื่อดึงดูดลูกค้านะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีปัจจัยเสี่ยงจากการปรับตัวของราคาที่ดิน และก็ต้นทุนในการพัฒนาโครงการ ก็คืออย่างเช่นดัชนีชี้วัดเนี่ยราคาที่ดินปรับตัวดีขึ้น แม้ว่ายังคงต่ำกว่าค่าเฉลี่ย ห้า ปีก่อนเกิดวิกฤตโควิดนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีปัจจัยของราคาที่ดินที่อยู่ในทำเลที่มีศักยภาพเนี่ยมันเติบโตขึ้นราคาแพงขึ้นเนื่องจากมีปัญหาของเงินเฟ้อโลก ซึ่งส่งผลกระทบต่อราคาสินค้าอุปโภคบริโภค ราคาน้ำมันที่สูง ห่วงโซ่อุปทานที่ชะงัก ก็จะทำให้เกิดการขาดแคลนวัตถุดิบ ส่งผลต่อต้นทุนการก่อสร้าง และก็มีผลต่อต้นทุนในการพัฒนาโครงการของกลุ่มบริษัท นอกจากนี้ก็ยังมีเกี่ยวกับธนาคาร หรือก็คือการปล่อยสินเชื่อ ซึ่งเราต้องบอกแบ่งเป็นสองประเด็นนะครับ หนึ่งก็คือสินเชื่อสำหรับผู้ประกอบการ อันนี้ก็คือกลุ่มบริษัทนี้อาจได้รับผลกระทบในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนสำรองสำหรับในการพัฒนาโครงการ หากสถาบันการเงินเนี่ยมีความเข้มงวดในการอนุมัติเงินกู้สำหรับโครงการ และก็สองคือสินเชื่อสำหรับผู้บริโภค เนื่องจากมีผลกระทบจากความเข้มงวดในการอนุมัติสินเชื่อ แม้ว่าภายหลังแล้วเขาจะมีการผ่อนคลาย แต่ว่าดอกเบี้ยที่ปรับตัวขึ้นเนี่ยมันก็มีผลต่อผู้ซื้อนะครับว่าเขามีกำลังซื้อเพิ่มไหม มีกำลังผ่อนเพิ่มไหม ส่งผลหลายๆอย่าง บางทีก็คือธนาคารเขาก็จะมีการพิจารณาเข้มมากขึ้น การขอสินเชื่อก็อาจจะไม่ง่ายเหมือนเดิมนะครับ อนุมัตินานขึ้น ซึ่งส่งผลกระทบต่อรายได้ของธุรกิจนี้แน่นอน นอกจากนี้ก็ยังมีธุรกิจอื่นๆก็คือสภาพคล่องทางการเงิน และก็การจัดหาแหล่งเงินทุน ซึ่งอันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีความเสี่ยงหนึ่งที่ผมอาจจะลืมพูดถึงไปก็คือความเสี่ยงจากการขายและก็จัดเก็บรายได้ ธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นธุรกิจที่ใช้เวลาในการก่อสร้างค่อนข้างนาน และก็ผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องรับรู้รายได้จากการขายได้เมื่อโครงการแล้วเสร็จ และก็มีการโอนกรรมสิทธิ์ไปให้ลูกค้า มันอาจจะมีผลกระทบต่างๆ หลายๆอย่าง อาจจะทำให้ลูกค้ามีการยกเลิกได้ แม้ว่าจะยอมเสียเงินไป ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงหนึ่งที่ต้องระวังนะครับ แต่ว่าเขาก็ได้มีการปรับก็คือสัดส่วนเงินดาวน์ให้เป็นจำนวนเงินในระดับสูงที่ใช้เป็นกลไกในการคัดกรองลูกค้าได้ระดับหนึ่ง เพื่อไม่ให้ลูกค้าเนี่ยมีการยกเลิก หรือว่าเป็นลูกค้าที่มีกำลังซื้อที่แท้จริงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยง แล้วก็ความเสี่ยงอื่นๆ คล้ายๆกับธุรกิจอสังหาอื่นก็คือความเสี่ยงจากแรงงานแล้วก็ผู้รับเหมา เนื่องจากมีการก่อสร้างอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นโครงการก่อสร้างที่เป็นสาธารณูปโภคขนาดใหญ่ การแข่งขันที่รุนแรงของผู้ประกอบการต่างๆ ซึ่งสิ่งที่กล่าวมาเหล่านี้ล้วนแต่ก่อเกิดผลกระทบต่อบริษัทได้ทั้งนั้นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆมีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆเราได้ในช่องทางต่างๆดังนี้ ขอบคุณครับ